เป็นอีกวันนะคะ ที่แม่พาเสือเล็กมาโรงพยาบาลฉีดยากระตุ้นนะคะ
ไผ่อะไรพวกนี้แมวแบบเป็นไตมันกินได้ไหมเห็นเขาบอกกินไม่ได้เหรอ
ไผ่ไผ่เงินนะคะ แมวกินไม่ได้เหรอคะ
ไผ่เงิน
ไอ้ไผ่แบบ
มันคือต้นยังไงอะหมอไม่รู้จัก
เขียวๆปลายแหลมๆ
ไผ่เงินนะคะที่แมวเขานิยมกินกันอ่ะ มีคนมีคนเขาบอกพี่ว่าไผ่เงินมันจะทำทำลายไตแมวจริงหรือเปล่าคุณหมอ
เดี๋ยว คือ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 ถ้ามันผลค่าไตมันทราบแบบขนาดนี้กินอะไรคงคงไม่มีผลแล้วละมั้ง
แล้วแล้วทำไมถึงอยากให้กินก่อนอะ
อ๋อป่าบางทีแมวมันเดินไปแล้วมันมีไผ่อยู่มันก็เป็นงับงับเหมือนหญ้าน่ะ
อ๋อ
เหมือนต้นหญ้าเราเนี่ยแหละ
พี่ก็เลยอยากถามคุณหมอว่า
บางทีมันก็เหมือนต้นหญ้าเราอ่ะ
ไผ่เงินกินได้ไหมเท่านั้นเอง
มันมันจะเขียวเขียวเหมือนต้นหญ้าบางทีแมวมันก็ชอบกินหญ้ากินอะไรเงี้ยมันก็เป็นแงบแงบ ไปแงบแงบเออเดี๋ยวพี่มีมั้ง
ถ้าไม่ได้พี่ก็จะได้เลิกให้เขากิน
มีรูปเปล่าวะ มันน่าจะมีรูปอยู่นะตอนที่เธอ
เนี่ยเดี๋ยวให้คุณหมอ
ส่ง
ฟังคุณหมอนี่น้องเชื่อสุด
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวหมอดูให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้น้ำเกลือตัวนี้ก่อน
อ่ะมาช่วยกัน
หมอก็ไม่
ค่ะค่ะ
จับก่อน
รู้จักเหมือนกันไผ่เงินคืออะไร
ไม่ต้องให้ดูรูปนะ
อ่ะใช่เนี่ยอ่ะแม่จับ
อ่ะยังไงเดี๋ยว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 ให้แบบ
แม่ช่วยจับ
อาจับผ้าก่อนอ่ะ
เอาลูกอ่ะ
ให้แบบน้ำเกลือก่อนแล้วเดี๋ยวก็ฉีดฮอร์โมน
อืม
อ๋อเห็นหมอเตอร์บอกว่า
แม่จับไม่แรงหรอก
อ่าพรุ่งไม่ใช่ค่ะวันพุธอะให้มาประมาณสักสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงนะเพราะว่ามันจะต้องให้เข้าเส้นเนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
วันนี้มันมันมามันมาช้าไปนิดนึงก็คือวันนี้จะต้องให้ธรรมดาเนี่ยแหละไม่ได้ให้เข้าเส้นหรอก
ใช่ใช่วันนี้ยังแต่ว่าวันนี้จะให้ให้ฮอร์โมนใช่ไหมคุณหมอ
ให้ค่ะแต่ตามแผนแผนแล้วหมอเตอร์เขาจะให้ตั้งแต่วันนี้แล้วแหละที่ให้เข้าเส้น
โอเค อ้าว
อืม
อ่ะแล้วไม่แล้วไม่บอกจะได้มาตอน ก่อนหน้านี้
ไม่รู้แล้วแต่คุณหมอเลยทำไงวันนี้
ก็เดี๋ยววันพุธค่อยมาใหม่แล้วกันงั้นก็
อืม
คุณหมอบอกว่าจริงๆอ่ะเขาจะให้เข้าเส้นตั้งแต่วันนี้แล้ว
ใช่แต่ว่าเขาขออันนี้อีกทีหนึ่งเขาขอน้องให้ฮอร์โมนอีกรอบหนึ่ง
ไม่รู้เห็นใบนั้นบอกอ่ะ คุณหมอบอกว่าลองไม่ต้องถึง เสืออย่านะ
แม่ไม่ได้จับลูกแรงนะคะ แต่ว่าเสือเล็กเขาชอบดิ้น
โอ้เดี๋ยว
เขาดื้อไงเขาดื้อไง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเข็มมันหลุด เดี๋ยวต้องมาแทงกันใหม่ แล้วทำไมเราต้องฝักไฟวะ
เพราะว่ามีมี เอฟ ซี คนหนึ่งเขาเขาหวังดีมาเราก็จะต้องรับความหวังดีของเขา
ว่าจับแรง
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราถามคุณหมอเพื่อความแน่ชัดอีกทีนึง
อ๋อ มันเคยมีรูปนี่เคยเคยลงอยู่ว่ามันที่มันกำลังเคี้ยวอ่ะ เคี้ยวไผ่
ไม่ได้เราก็ต้องรับรับข้อมูลความรู้ไว้เป็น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 ประสบการณ์ของเราด้วย คราวนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ห่วงใยน้องเสือเล็กมานะคะ แม่กราบขอบพระคุณมากๆเลย แม่ก็ได้ถามคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้กินน่าจะดีกว่า แม่ก็ย่อมเชื่อคุณหมอ เพราะคุณหมอเป็นคนตัดสินแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะที่มีประสบการณ์ตรงนี้กับลูกที่เป็นโรคไตนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ แล้วก็แม่ได้ฟังจากปากคุณหมอเองนะคะ คุณหมอบอกว่าหลีกเลี่ยงที่จะกินย่อมดีกว่า เพราะฉะนั้นแม่กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ท่านนี้มากเลยนะคะ ที่ได้มีการบอกกันขึ้นมา น่าจะเป็นคุณจิราวัฒน์นะคะ กราบขอบพระคุณด้วยหัวใจกราบขอบพระคุณจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนี่ยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ดีเนาะ ทำให้เราได้รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ